ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เพิร์ธ เจ็ดแปดสองสี่ นะครับ ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ได้เลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ในเร็ววันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้อยู่บ้านก็นำคลิปข้างบ้านนะ ร้านกาแฟสวยๆ แล้วก็ปลาสวยๆนะครับ ภาพสวยๆ เพลินๆนะครับ เหมือนเดิม ขอบคุณครับปลาก็เชื่องพอสมควรนะ ใจหายยกมือได้เหมือนกัน ตัวใหญ่พอสมควร ยี่สิบสามสิบเซนกัน แต่น้อยไม่เยอะมากหรอก ยี่สิบกว่าตัว แต่ก็โอเคครับ ตื่นเต้นเหมือนกันสีสดใช้ได้ น่าสนใจทีเดียวร้านนี้ บอกชื่อไม่ได้ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ว่างๆมาครับ แถวโรงพยาบาลเนี่ยครับ ขอบคุณครับร้านนี้น้ำตกเขาเล็กๆสวยงาม เลยเอาไว้หลังคลิปนะครับ ปลาเขาน้อยเลยต้องใช้ปลาผสมเยอะๆ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ในวันท้ายสุดของคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ